อ่ะวันนี้มาร่วมเขาน์ดาวน์ที่ไอคอนสยามเป็นยังไงกันบ้างคะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาขึ้นเล่นปิดแต่ว่าปีใหม่ที่ไอคอนสยามค่ะรู้สึกเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากแล้วรู้สึกว่าแบบ มันน่าจะเป็นการจบปีที่ดีของพวกเราด้วยค่ะ
เตรียมความพิเศษกันมาขนาดไหนคะวันนี้
อุ้ย
อุ้ย
พูดได้ขนาดไหนพูดได้ไหมพี่จี้
เอาเป็นว่าทุกคนเคยเห็นเรามาไอคอนสยามแล้วแบบธรรมดาที่ไหนอะคะ
อ่ะ
เออ
ไม่มีเตรียมความพิเศษมาตลอดทุกปีค่ะ ต้องรอชม
อ่ะวันนี้อวยพรแฟนๆในคอนสยามแฟนๆหน่อยค่ะกับปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้
มีโอเค ค่ะ ก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกๆวันเป็นทุกวันที่ใจดีกับทุกคนละกัน แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็อยู่กับพวกเรา โฟร์อีฟ ไปนานๆ ฝากสนับสนุนฝากเอ็นดู โฟร์อีฟ ด้วยนะคะ
Happy New Year ค่
Happy New Year ค่
Happy New Year ค่
ะ
ะ
ะ
อย่างวันนี้เราก็จะได้แบบขึ้นเวทีเดียวกับพี่ลิซ่าด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นกันไหมคะ
ไปเลย
ดีใจมากเลยค่ะ ได้ร่วมเวทีกับศิลปินระดับโลกเลย ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ขอบคุณทางไอคอนสยามนะคะ ที่จัดงานเขาดาวน์ใหญ่ ๆ แบบนี้ทำให้เราได้เจอศิลปินมากหน้าหลายตามากๆเลยค่ะ ก็ดีใจมากๆ ขอบคุณค่ะ
อย่างของ โฟร์อีฟ เองค่ะ ปีหน้านี่เหมือนกับว่าจะได้ร่วมงานกับศิลปินเอ่อกับค่ายระดับโลกแล้วด้วย พูดถึงตรงนี้นิดนึงค่ะที่แยกไว้
อ๋อค่ะ ก็ปีหน้าค่ะเป็นอะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่
อะไรใหม่ๆของ โฟร์อีฟ ค่ะเป็นการเดินทางใหม่ๆของ โฟร์อีฟ ก็ฝาก For I แล้วก็แฟนๆติดตามพวกเราไปเรื่อยๆเลยนะคะ ว่ามันจะมีอะไรแบบ
เกิดขึ้น
มาให้เซอร์ไพรส์กันอะไรอย่างนี้ ติดตามค่ะ To be continue ค่ะ
ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
งั้นพูดถึงแบบว่าซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยมาค่ะรอบนี้ปีเป็นยังไงบ้าง
ๆ ค่ะ ก็ซิงเกิลล่าสุดนะคะ Boys Love Girl นะคะ ก็เป็นเพลงสากลเนาะเป็นเพลงอิงล้วนของพวกเรา โฟร์อีฟ นะคะ ก็ได้เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ได้ทาง produce ทาง เอ เอ มาช่วย produce ด้วยก็ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเหมือนเราได้แบบ เปิด โฟร์อีฟ ในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนเดบิวต์ใหม่อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไปชมค่ะ
แฟนๆชื่นชมความอินเตอร์อินใจของเราแต่ละคนมากค่ะลุคที่แบบอินเตอร์อินใจใน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถือว่าเป็นเป็นกำลังใจที่ดีแล้วกันค่ะ ใช่ เพราะเราก็ตั้งใจมากๆกับซิงเกิลรอบนี้นะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่ามิวสิกวิดีโอเพลงเนี้ยมันอินเตอร์กว่าเพลงอื่นๆไหมในความรู้สึกเราเพราะว่าแฟนคลับแบบมองเป็นเสียงเดียวกันว่ามันดูอินเตอร์
เหมือนรอบนี้เราได้ร่วมงานกับพี่ๆที่มาจากทางประเทศ
อ่า
ต่างประเทศ
เพื่อนบ้านด้วยอะค่ะใช่เขาก็มีการอยากปรับแต่งลุคใหม่
ใช่ค่ะ
ๆ ให้กับเราด้วย ตอนแรกเราก็ไม่ชินกันเอง แต่พอด้วยความ เอ็ม วี มันออกมาก็เป็นลุคใหม่ ๆ ของพวกเราชื่นชอบมากเลย
ค่ะ ขอกำลังใจหน่อยเร็วขอกำลัง
ใจขอกำลังใจ
ทุกคนนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ พวกเรา โฟร์อีฟ นะคะ อยากจะขอกำลังใจทุกคนที่กำลังฟังเสียงพวกเราอยู่นะตอนนี้ เป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ และเราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ
เราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
พัดยังไงพัดว่าไง
นะคะ
พูดหน่อยไหล
ก็รับรองว่าปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังถึงนี้นะคะ จะมีอะไรใหม่ๆ มาให้ตื่นเต้นแน่นอน ก็ฝากสู้ไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ แฟนคลับบอกสู้ไป
ไม่ตามไง